สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้เสนอข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าครับ ที่เพจไทยคู่ฟ้าเมื่อวานนี้ครับ 28 มิถุนายน 2564 นายกรัฐมนตรีกล่าวครับยืนยันดูแลประชาชนทุกกลุ่ม นะครับ นายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังการประชุมหารือเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ยืนยันว่าจะดูแลประชาชนทุกกลุ่ม โดยในระยะ 1 เดือนเน้นดูแล 6 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการออกคำสั่งมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 ฉบับที่ 25 ได้แก่กทม นครปฐม นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาครครับ โดยที่เพจไทยคู่ฟ้านะครับก็ได้โพสต์ข้อความนี้ นะครับ เมื่อ 28 มิถุนายน 2564 นะครับ โดยนายกรัฐมนตรียืนยันดูแลทุกกลุ่ม เน้น 6 จังหวัดก่อน นะครับในการเยียวยา มีมาตรการดังนี้ก็คือ เตรียมงบ 7,500 ล้านบาทสำหรับ กิจการก่อสร้าง ที่พักแรม และบริการด้านอาหาร ศิลปะ บันเทิงและนันทนาการโดยจ่ายให้ลูกจ้าง ในระบบประกันสังคมคนละ 2,000 บาท และช่วยเหลือนายจ้าง 3,000 บาทต่อหัวลูกจ้างในกิจการสูงสุดไม่เกิน 200 คนเป็นเวลา 1 เดือนนะครับ นอกจากนี้ยังชดเชย 50% ของฐานเงินเดือนลูกจ้าง สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทด้วย ส่วนในระยะต่อไปจะดำเนินมาตรการดูแลประชาชนให้ทั่วถึงเป็นระบบ รอบคอบรัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต ทั้งหมดนี้ก็คือ ข่าวที่ลงทางเพจ ไทยคู่ฟ้า บอกยืนยันดูแลประชาชนทุกกลุ่มครับ สวัสดีครับ